พระบาทสมเด็จ พระเจ้า อยู่หัว พ่อหลวงของเมืองไทย บารมียิ่งใหญ่ น้ำพระทัย ล้นธรณิน ทรงครองราชย์โดยธรรม แผ่นดินงาม น้ำควานทอง สุดยอดนักคิดนักปกครอง ประชาแซ่ซอง ก้องไกล ทรงสถิต ทุกดวงใจ เรารักพระเจ้าอยู่หัว ขอ พ้องไทย ร้อยใจถวายพระพร ให้พระชนมายุยาวไกลศูนย์รวมใจ ของไทยนิรันดร ขอพระองค์จงทรงพระเจริญ ทรงครองราชย์โดยธรรม แผ่นดินงาม น้ำควานทอง สุ ยอดนักคิดนักปกครอง ประชาแซ่ซอง กองไกล ทรงสถิต ทุกดวงใจ เรารักพระเจ้าอยู่หัว ขอ พ้องไทย ร้อยใจ ถวายพระพร ให้พระชนมายุยาวไกล ศูนย์รวมใจพ้องไทยนิรันดร ขอพระองค์จงทรงพระเจริญ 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 สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับคุยข่าวเล่าเพลงบรรเลงโดย Hammer ครับเปิดรายการมากับเพลงเรารักพระเจ้าอยู่หัวครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ผมอนุชาประธานมานั่งทำรายการอยู่คนเดียวนะครับพอสิ้นเดือนรอมฎอนแล้วเนี่ยน่าจะมีคุณอาลีมาอย่างเหมือนเดิมแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก็ยังคงเช่นเดิมครับสี่ทุ่มตรงโดยประมาณเราจะต้องมาเจอกันที่ เอ เอส ที วี News วัน แห่งนี้ครับกับรายการคุยข่าวเล่าเพลงบรรเลงโดย Hammer ครับ ได้รับการสนับสนุนหลักนะครับผมบอกมาโดยตลอดตั้งแต่เริ่มต้นจัดรายการเลยนะครับ เอ เอส ที วี News วัน แห่งนี้แหละครับและรวมไปถึงผลิตภัณฑ์ของ เอ เอส ที วี และนอกจากนั้นก็เป็นผลิตภัณฑ์ของ Hammer เองครับที่ทำให้พวกเรามีค่าใช้จ่ายมีอะไรที่เราสามารถที่จะทำหน้าที่ของเราได้อย่างเต็มที่นะครับแล้วก็สำหรับ Hammer เองนะครับก็เข้าไปชมกันได้นะครับที่ Hammer Shop นะครับในเรื่องของสินค้าของ Hammer ทั้งหมดเลยนะครับหรือว่าจะไปที่เพชรบุรีซอยเจ็ดก็ได้นะครับก็อยู่ซอยสุเหร่าพญาไทเพชรบุรีซอยเจ็ดก็เข้าไปกันได้เหมือนกันนะครับยังไงก็ติดต่อกันไปก่อนครับมีหมายเลขโทรศัพท์และก็ที่ติดต่อพวกเราขึ้นให้ตลอดทั้งรายการเลยครับ แล้วก็วันนี้นะครับตรงกับวันอาทิตย์ที่สี่แล้วนะครับเข้าสู่เดือนสิงหาคมซึ่งเป็นเดือนแม่ครับ วันนี้วันที่สี่สิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบหกครับแล้วก็คริสตศักราชสองพันสิบสามฮิจเราะห์ศักราชหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสี่ครับวันนี้ก็มากันใกล้จะถึงวัน ละศีลอดกันแล้วหมายถึงวันออกบวชกันแล้วนะครับแล้วก็ทุกๆวันพี่น้องมุสลิมตลอดหนึ่งเดือนรอมฎอนที่ผ่านมาจนทั้งถึงวันนี้นะครับ อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันตรุษอีดิลฟิตรีก็คือวันที่พวกเราจะพ้นจากเดือนรอมฎอนนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เป็นมุสลิมก็เอาใจช่วยกันมาโดยตลอดนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ให้ทำริสกีบารักัตได้กันเยอะๆนะครับในเดือนรอมฎอนที่กำลังจะผ่านไปนี่นะครับแล้วก็สำหรับเริ่มต้นมารายการใหม่ๆก็แน่นอนครับผมจะต้องโฆษณาทุกครั้งครับก็คือศักดิ์มเหศักดิ์และสยามมินสยามมินนะครับซึ่งเป็น ศักดิ์คู่ ที่สามารถที่จะนำไปปลูกที่ใดก็ได้ที่ท่านมีที่นะครับแต่ว่าถ้าไม่มีที่ก็แสดงความจำนงจำนงกันไว้นะครับแล้วก็ ไปแสดงความจำนงหรือว่าซื้อกันได้เนี่ยที่ทำการไปรษณีย์ทุกทุกสาขาเลยนะครับก็ช่วยๆกันครับในเรื่องของการอนุรักษ์ธรรมชาติแล้วก็ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนั้นผมถือว่าสำคัญมากต่อชีวิตของพวกเราตราบใดถ้าเกิดว่ามนุษย์ยังไม่ให้ความสำคัญในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนั่นหมายถึงอนาคตของลูกหลานเราเองครับที่จะอยู่ในโลกใบนี้อย่างไม่มีความสุขนะครับ นั่นก็เป็นเรื่องของที่เราประชาสัมพันธ์กันมาตลอดเลยนะครับตั้งแต่เริ่มมีโครงการนี้ขึ้นมานะครับแล้วเราก็จะพยายามที่จะประชาสัมพันธ์กันต่อเนื่องไปเรื่อยๆครับ ช่วงแรกก็ยังคงเก็บเอาเรื่องนู้นเรื่องนี้มาพูดกันนะครับ แต่วันนี้แน่นอนเลยครับเมื่อเข้าถึงเดือนสิงหาคมเนี่ยวันนี้ผมใส่เสื้อสีฟ้าเลยเพราะว่าเดือนแห่งแม่แล้วนะครับแล้วก็ วันนี้ผมมาคนเดียวก็จะร้องเพลงที่เกี่ยวกับแม่ให้ร้องให้ฟังด้วยนะครับแล้วก็มีเพลงให้ฟังเยอะกว่าในปกติหน่อยวันนี้ก็ผมก็จะคุยแล้วก็ร้องเพลงอาจจะมากกว่าหัวเพลงท้ายเพลงนะครับ สำหรับในเรื่องของการบ้านการเมืองสักนิดหนึ่งนะครับไหนๆก็มาถึงตรงนี้แล้วนะครับแล้วก็รายการของเราก็มักจะ หยิบข่าวมาคุยอยู่แล้วนะครับแต่ช่วงหลังๆเนี่ยโดยเฉพาะเดือนรอมฎอนเนี่ยเราก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงในการที่จะว่าร้ายนินทาหรือว่าการที่เราจะพูดคำหรือว่าใช้อารมณ์ที่หงุดหงิด เพราะฉะนั้นก็ขอ พูดถึงรัฐบาลใน ความคิดของพวกเรานะครับแล้วก็ในแง่มุมต่างๆที่ประชาชนคนไทยน่าจะเห็นแล้วล่ะครับว่ารัฐบาลชุดนี้ ไม่ได้สร้างสิ่งดีๆให้กับสังคมประเทศไทยเลยนะครับแล้วก็ในช่วงเดือนนี้แน่นอนครับตั้งแต่วันนี้วันที่สี่แล้วมีไปเรื่อยๆเนี่ย จะเป็นเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นในบ้านเมืองเราก็ต้องอยู่ที่ว่าพ่อแม่พี่น้องช่วยกันครับช่วยกันแล้วก็ต้องใช้สติครับต้องมีความอดทนอดกลั้นพอสมควรเลยนะครับแล้วก็สังคมไทยเราทุกวันนี้เราอยู่ภายใต้เงื้อมมือของ การปกครองนะครับแล้วก็การบริหารงานโดยคนที่อยู่ต่างประเทศแล้วก็อย่างที่ผมฟังกับหลายๆคนผู้หลักผู้ใหญ่พูดมานะครับว่าคนที่อยู่ต่างประเทศก็คือคุณทักษิณเนี่ยพูดกันตรงๆนะครับจะฟ้องใครที่ไหนเนี่ยฟ้องได้ทั้งที่ตัวไม่ได้อยู่แต่ทำไมพวกเราเนี่ยฟ้องกับเขาไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้แหละครับแล้วก็สังคมเมืองไทยทุกวันนี้อย่างที่ผมบอกว่า แทบจะต้องปิดปากกันแล้วนะครับเพราะว่าเราเห็นต่างรัฐบาลไม่ได้เลยพอเราคิดเห็นต่างหน่อยเดี๋ยวก็จะเอาคนมารุมทำร้ายบ้างแหละเดี๋ยวก็เอาคนมาว่ามากีดกันในหน้าที่การงานกันบ้างละเพราะฉะนั้นคนไทยทุกคนแต่ผมเชื่อว่าคนไทยไม่หรอกครับที่จะมาปิดกั้นกันแบบนั้นได้มันถึงจุดจุดหนึ่งซึ่งคนเราเนี่ยจะยอมกันไม่ได้นะครับถ้าหากว่ารัฐบาลยังคงที่จะไม่สนใจในเรื่องของปากท้องยังปล่อยให้พวกเราประชาชนคนไทย กันเลี้ยงกันอย่างบุฟเฟ่ก็คือตัวใครตัวมันนะครับใครมือยาวสาวได้สาวเอาอย่างนี้มันก็ไม่ถูกต้องนะครับแล้วก็ยิ่งเป็นระบบทุนนิยมที่ผูกขาดที่เกิดขึ้นในประเทศเรายามนี้ผมถือว่า สิ้นหวังจริงครับสำหรับเมืองไทยถ้าเกิดว่าจะให้พัฒนาไปดีกว่านี้นะครับตราบใดถ้าเกิดว่ายังเป็นทุนนิยมแล้วก็มาปกครองบ้านเมืองกันในระบอบทุนแบบนี้แล้วก็ทุนที่ผูกขาดอย่างนี้ด้วยและอย่างที่เขาพูดพูดกันนะครับว่าทุนสามานและในยุคนี้พูดกันเต็มปากเลยครับว่าเป็นยุคที่ ทั้งอันธพาลครองเมืองกันมากมายครับใครทำอะไรไม่ได้ใช้กำลังกันตลอดเวลาหรือว่าจะเรียกว่ามารครองเมืองมันก็ไม่แปลกนะครับเพราะฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสิ่งไม่ดีจะต้องถูกทำลายล้างไป แล้วก็สิ่งดีๆจะต้องกลับคืนมาแล้วก็ต้องคงอยู่ในโลกใบนี้อย่างแน่นอนนะครับนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่รู้สึกอยู่ในใจเสมอนะครับแล้วก็เชื่อว่าพี่น้องประชาชนคนไทยก็ยิ่งเดือนนี้เดือนต่อไปที่สภาเปิดมาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าพวกนี้เขาจะเล่นอะไรกันเขาจะทำอะไรกันนะครับแล้วก็ยัง ไปหลอกคนทั่วๆไปยังสร้างภาพอยู่ทั่วๆไปด้วยนะครับตราบใดที่คุณทักษิณยังทำตัวแบบนี้อยู่ประเทศไทยก็คงจะมีความสุขกันยากนะครับแล้วก็ประชาชนคนไทยถ้าเกิดว่าเรายังยอมให้เขามาบงการอย่างนี้อยู่ ผมก็ไม่รู้จะบอกว่ายังไงแต่ผมคนหนึ่งและก็พวกเราอีกหลายคนพี่น้องครับไม่ยอมกันแน่นอนนะครับเอาละครับแค่นี้พอครับสำหรับเรื่องการบ้านการเมืองนะครับแต่ว่าผมจะมาเข้าถึงเรื่องวันแม่กันดีกว่านะครับเพราะว่าในสัปดาห์หน้านี่ก็จะเป็นวันแม่เพราะฉะนั้นเดือนนี้ทั้งเดือนผมอยากให้ทุกๆคนนั้นคิดถึงแม่ให้มากที่สุดแล้วครับในศาสนาอิสลามและในทุกๆศาสนาผมเชื่อว่าทุกคนบอกอยู่แล้วนะครับทุกๆศาสนาจะบอกว่า สวรรค์นั้นอยู่ใต้ฝ่าเท้าของแม่ของเราเองนะครับแล้วก็แม่ทุกๆคนเนี่ย ดูแลลูกมาอย่างดีตลอดนะครับแต่ผมก็อยากจะถามย้อนกลับว่าแล้วลูกๆนะครับเคยให้ความสำคัญเคยนึกถึงแม่แค่ไหนไม่ใช่เฉพาะวันแม่ครับทุกๆวันคุณคิดถึงแม่หรือยังแล้วเวลาที่แม่ป่วยแล้วเนี่ยหรือว่าแม่แม่แก่ขึ้นมามากๆเนี่ย คุณให้เวลากับแม่แค่ไหนดูแลเพราะดูแลท่านแค่ไหนนะครับเพราะว่า แม่นั้นมีบุญคุณกับเราตลอดแล้วก็ดูเราไม่เคยที่จะเป็นโตเลยแม่จะดูเราเด็กๆเสมอเราทำอะไรผิดหรือถูกแม่เข้าข้างเราเสมอเราเจ็บเราป่วยแม่ป่วยเป็นสองเท่าแม่เจ็บเป็นสองเท่าเพราะฉะนั้น อยากให้ทุกคนครับคิดถึงแม่กันเยอะๆครับ เพราะแม่คือผู้บังเกิดเกล้าของพวกเรานะครับพวกผมเองพี่น้องแฮมเมอร์เองแม่เราไม่ได้อยู่กับพวกเราแล้ว แม่เราไปอยู่กับพระเจ้าแล้วแต่ว่าความรู้สึกดีๆสิ่งที่แม่ทำให้พวกเรานั้นเรายังฝังแล้วเรายังจำเรายังเห็นภาพนั้นอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วเราก็จะถ่ายทอดต่อๆไปสู่ลูกสู่หลานของเรานะครับให้รู้จักความกตัญญูต่อบิดามารดาเนี่ยแหละครับโดยเฉพาะในเทศกาลวันแม่ในเทศกาลเดือนแม่เนี่ย พระบาท สมเด็จพระบรมราชินีนาถของเรานะครับแม่ของแผ่นดินพระองค์ท่านก็ดูแลเคียงข้างอยู่กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาโดยตลอดห่วงใยลูกหลานเมืองนี้บ้านนี้มาโดยตลอด และพวกเราล่ะครับที่เป็นคนไทยคิดถึงพระองค์ท่านกันแค่ไหน ไม่ใช่ว่าจะต้องให้มีวันที่วันแม่แล้วถึงจะมารำลึก ผมอยากให้ทุกคนรำลึกถึง เพราะถ้าแม่ของแผ่นดินนี่หมายถึงแม่ที่จะต้องดูแลลูกทั้งแผ่นดินนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับและจะให้ทุกคนมีความสุข จะให้ทุกคนรู้สึกว่าไม่ได้บอกรู้สึกว่าเราไม่ได้ถูกลำเอียงด้วยอะไรด้วยเนี่ยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญครับเพราะฉะนั้นช่วงแรกเนี่ยเราเปิดมาด้วยเพลงเรารักพระเจ้าอยู่หัวผมก็จะจบในช่วงแรกนี้ด้วยเพลงแม่ของแผ่นดินนะครับแล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันต่อในช่วงที่สองนะครับ ลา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  ลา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  ลา ลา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  ลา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  สุด ยอดในดวงใจ แม่เราใช่อื่นใด แม่นี้มีแต่ให้นี่แหละคือแม่ของแผ่นดิน เส้นทางที่รกร้างแม่คอยทากทางให้เราเดิน ไม่ให้เราเผชิญฝ่าฟันเสี่ยงภัยโดยลำพัง เพื่อชาติไม่หยุดยั้งเพื่อเป็นพลังลูกหลานไทยสุดยอดในดวงใจ แม่เราใช่อื่นใด แม่นี้มีแต่ให้ นี่แหละคือแม่ของแผ่นดิน ที่ไกลสุดสายตาแม่ดันดนมาไม่ย่อท้อเหนื่อยหนอไม่เคยบ่นน้ำตาไม่หล่นให้ใครเห็น อุปสรรคแม่ยากเย็นขอเพียงแค่เห็นลูกเป็นคนดี องค์สมเด็จ มหาราชินี คู่บารมีคู่แผ่นดินไทย รวมแรงร่วมใจ เถิดลูกหลานไทย มาร้อยดวงใจ เพื่อแม่ของแผ่นดินสุด ยอดในดวงใจ แม่เราใช่อื่นใด แม่นี้มีแต่ให้ นี่แหละคือแม่ของแผ่นดินลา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